เอาถ้ำนะคะ ทุนหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ได้มาสองพันสองร้อยแล้วนะ เอาเรื่องอยู่เด้อทุนหนึ่งร้อยอ่ะคำเตือนคลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ สวัสดีคนดู ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาเจอกันกับแคทลี่อีกแล้วนะ แคทเล่นเว็บเมสซี่บูนะคะ เติมไม่มีขั้นต่ำแล้วก็ไม่ต้องทำ turn ด้วยนะ แคทมีกลุ่มรวมยูทรวมฐานลูกค้า ในกลุ่มมีฐานลูกค้าแคทประมาณ สามร้อย กว่าคนนะคะ แคทไลฟ์ใน TikTok มาแล้ว หก เดือนนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มแคทลี่มาสามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ในกลุ่มจะเอาไว้พูดคุยปรึกษาแนะนำเกมแตกกันด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวแคทจะทิ้งลิงก์ทางสมัครเข้าเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ทุกคนสามารถตามกันเข้ามาได้เลยนะ วันนี้เรามากับเกมสาวถ้ำนะคะ ทุกคนเพราะว่าแคทหายจากเกมสาวถ้ำไปหลายวันมาก เล่นแต่มาจองตลาดน้ำไวแบนดิโต้นะคะ แล้วก็แมวเหมียวอะไรพวกนี้นะ วันนี้รู้สึกว่าคิดถึงสาวถ้ำเหลือเกิน คิดถึงสาวถ้ำเหลือเกินนะคะ เดี๋ยวแคทจะมาเล่นสาวถ้ำไล่ตั้งแต่ bet หนึ่งไปเลยนะคะ มีทุนหนึ่งร้อยบาท มีทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะ ดูซิว่าแคทจะปั่นทุนหนึ่งร้อยได้ถอนสาวถ้ำเท่าไหร่ หรือว่าเราอาจจะไม่ได้ถอนเลย เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะทุกคน เล่น bet หนึ่ง auto สามสิบหมุนไปก่อนนะ ปิดโบเพื่อดูลายเกมนะคะ ถ้าลายเกมมันมาดีแล้วเราค่อยเปิดโบหรือค่อยขยับ bet ขึ้นนะคะ ถ้าเรามัวแต่จมอยู่กับ bet หนึ่งอะเราไม่น่าจะได้ถอนนะคะทุกคน คือถ้าทรงเกมมันดีนะ ถ้าลายเกมมันสวย ลายเกมมันสวยแล้วทุกคนถึงจะค่อยอันนั้นนะคะ ลายเกมมันสวยถึงจะค่อยขยับ bet นะ ไหลนอกได้มายี่สิบเก้าบาท เอ๊ะ ยี่สิบเก้าบาทยังไงเนี่ย งงเลย เออแล้วแหละ พี จี น่าจะหลอนนะคะตอนนี้ อุ้ยไหลไหลไหล ไหลเอแถวสามอ่ะ โอ้ ใช้คำว่าไหลดีอยู่ ได้อยู่เท่ากับ โอ้ ทรงเกมไม่สวยเลยอ่ะทุกคน bet หนึ่งลายเกมไม่ได้เรื่องเลยนะคะ bet หนึ่งลายเกมไม่ได้เรื่องเลย เดี๋ยวคัดว่าคัดต้องลองบ้างแล้วแหละ ดูดิทุกคนลายเกมอ่ะ เดี๋ยวคัดจะต้องไปเป็นขยับไปเป็น bet สองนะ เห็นไหม scatter สามตัวมันล่อซื้อเราเนี่ย มันล่อซื้อเราเนี่ยทุกคน มาเดี๋ยวคันนี้ลองขยับไปเป็น bet สองนะคะ bet หนึ่งลายเกมไม่สวยเลยไม่ได้เลย ไหลแบบมาแต่ตัวถูกสามแถวแรกนะทุกคน ไปเดี๋ยวไป bet สองกันบ้างนะคะสามสิบหมุนไป เดี๋ยวเป็นเปิดโบบ้างดีกว่าทุกคนเผื่อ bet สองลายเกมจะดีขึ้นมาหน่อย โบะโบะโอ้ยโอ้ยไหลเคต่อโบะเนี่ย bet สองแล้วลายเกมดีขึ้นเลยเอ้ยขึ้นเยอะเลยอ่ะ เนี่ยไหลสิบต่อสวย เนี่ยทุกคน bet สองลายเกมสวยกว่า bet หนึ่งอีก นี่นะคะทุกคนลองไล่ bet ไปนะ ใครที่มีทุนน้อยลองไล่ bet ดูนะคะ ว่า bet ไหนควรที่จะเล่น bet ไหนไม่ควรที่จะเล่นนะคะ สักสิบหมุนก็ได้แต่ว่าแค่ว่าสิบหมุนมัน มันยังเห็นผลไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะสามสิบหมุนเนี่ยกำลังดีเลยนะคะ ลองไล่ bet อ่ะ bet สองเราเราจดไว้แล้วนะว่า bet สองควรคู่ต่อการเล่นนะคะ bet หนึ่งเราพักไว้ก่อนเลย bet หนึ่งเราพักไว้ก่อนเลย เนี่ยไหลนอก bet สองนะคะแคทบวกมาร้อยห้าสิบบาทแล้วนะ จากทุนหนึ่งร้อย อย่างน้อยเราก็ได้มาตั้งห้าสิบแล้วแหละทุกคน โอ้ย เนี่ยดูดิ ไหลเรื่อยๆเลย ไหลเรื่อยๆเลยทุกคน สวยงาม สวยงาม bet สองไหลนอกได้ big win มาสี่สิบเอ็ดบาทนะคะ โอ้ยทุนหนึ่งร้อยตอนนี้เราจะแตะสองร้อยแล้วนะคะ เราจะแตะสองร้อยแล้วนะ bet สอง auto สามสิบหมุนนี่พาเราบวกมา เกือบจะเท่าทุนมาเท่าตัวเลยนะคะทุกคน ค่อยๆไหลไปนะคะ ค่อยๆไหลไป เนี่ยมันยังไหลได้อยู่นะคะ สาวถ้ำเดี๋ยวแคทจะไล่ให้ถึงประมาณ ไม่เกิน bet สิบละกัน มีทุนน้อยวันนี้จะไล่ไม่ถึง bet สิบนะคะ ไม่กล้าไล่เยอะไปกว่านี้นะเผื่อ อุ้ย เอ้า bet สองมาดีจัดเลยว่ะทุกคน bet สองมาดีจัดเลย เข้า free game ด้วยนะคะ ไหลนอกได้ big win มาสองรอบแล้วก็เข้า free game ด้วยมา มารอดูนะคะว่า bet สองเข้า free game ให้แคทลี่เท่าไหร่นะพี่ทำไหลทิ้งไปสองหมุนแล้วนะคะ เพิ่งมาไหลไม้ที่สามนะ เก็บคูณไปก่อน เก็บคูณไปก่อน เออ เก็บคูณไปก่อนคูณหกแล้ว ไหลสิบสวย เค อุ้ยได้วายต่อไหลคิว สวยเลยดอกนี้เนี่ยแหละ โอ้โห โคตรสวยนะคะทุกคน bet สองสาวถ้ำเข้า free game นะคะ ได้มาสองร้อยหกสิบสี่บาทแล้ว โอ้ยทุนหนึ่งร้อยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย สวยนะคะทุกคนโอ้เนี่ยเสียดายมากเลยหน้าชมพู หน้าชมพูเมื่อกี้กรอบทองรอแล้วนะ คือถ้าไหลต่อยังไงก็ต้อง โอ้โห โอ้โห ไหลเจ ไหลเจ อุ้ยเสียดายคิวแถวหนึ่งมาก เสียดายคิวแถวหนึ่งมากทุกคน ยังไหลได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โอ้ยทุนหนึ่งร้อยตอนนี้แคทปั่นมาได้ห้าร้อยแล้วนะ วายคู่ไป โอ้โห เสียดายกรอบทองมาตั้งสามตัวแน่ทุกคน โอเค bet สองเข้า free game นะคะ ได้มาสามร้อยยี่สิบหกบาทนะ ถือว่าเยอะมากเลยนะ ถ้า bet สองเราซื้อก็ประมาณหนึ่งร้อยนะคะ แต่อันนี้เข้าฟรีได้มาสามร้อยแหละ bet สองผ่านนะคะ bet สองเปิดโบใครอยากจะตามสาวถ้ำนะ ตามได้เลย ทุนเอ้า เข้าฟรีอีกแล้ว เชี่ย bet หนึ่งหมุนสามสิบหมุนนะไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ไหลนอกไม่ได้ big win ไม่ได้เข้าฟรี แต่เล่น bet สองแม่งมาดีจัดเลยว่ะทุกคน เรามารอดูกันนะคะว่ารอบนี้เข้าฟรีได้อีกเท่าไหร่นะ เฮ้ยโคตรสวยอ่ะทุกคน ใครไม่ตามนี่นี่พลาดมากนะคะ ใครไม่ตามนี่พลาดมากนะ ลองตามแคทดูนะคะทุกคน เข้าฟรีสองไม้ติดติดกันเลยนะคะ มาดีจัดเลยว่ะ bet สองอ่ะ เอ้ย แสดงว่า bet คู่มาดีนะเนี่ย สงสัยจะต้องลอง bet สิบซะละทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะต้อง bet สิบดูนะคะ ซื้อเปล่า วัดใจซื้อไปเลยไหม <laughs> อยากวัดใจซื้อ bet สิบอะเรามีห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วอะทุกคน เรามีห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วนะ โอ้รอบนี้เข้าฟรีแต่ว่าได้ไม่เท่ารอบแรกนะคะ รอบแรกเข้าฟรีได้มาตั้งสามร้อยแน่ รอบสองเข้าฟรีเกมให้เจ็ดสิบบาทเอง สงสัยมันบอกว่ารอบแรกจ่ายไปให้เยอะแล้วนะคะ เข้าฟรีเปล่า เข้าฟรีไหม มาดิ อีกเจ็ดหมุนน่ะ ยังมีลุ้นนะคะ โอ้ยไหลนอกมาอีกสี่สิบบาทนะคะทุกคน เนี่ยได้ big win อีกแล้วเนี่ย ทุนหนึ่งร้อยปั่นมาได้หกร้อยแล้วมา ไปกันต่อ ไป bet สิบเลยไหม ไป bet สิบซื้อเลยเปล่า เออ ขอเวลาตัดสินใจแป๊บหนึ่งนะคะ แคทว่าเราจะต้องซื้อ bet สิบ ใจใจไปเลยทุกคน เชื่อค่ะเถอะ อุ๊ย อุ๊ย อู้ นึกว่าจะเข้าฟรีอีกหนึ่งรอบ นึกว่าจะเข้าฟรีให้อีกนะแน่พี่ตั้ม มาแคทว่ายังไงก็ต้องมา มาแน่เชื่อใจแคทลี่ทุกคน เดี๋ยวแคทซื้อ bet สิบนะคะสาวถ้ำ เดี๋ยวแคทลี่ซื้อ bet สิบสาวถ้ำเปิดโบ ซื้อประมาณห้าร้อยนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันวิธีพอดีเลยอะเมื่อกี้มันไหลนอกมานะคะ สูตรเวลาจะซื้อสาวถ้ำถ้าทรงเกมมันลายสวยแล้วนะคะ แปดพันวิธีถึงหนึ่งหมื่นวิธีบวกบวกทุกคนสามารถซื้อได้เลยนะคะคำว่าเวทุกคนสังเกตดูนะ คือดอกเมื่อกี้มันไหลได้ big win ใช่ปะเมื่อกี้ตอนที่เราเล่น bet สองมันไหลนอกได้ big win มาหกสิบสามบาท พอมันไหลนอกดีอะวิธีขึ้นถึงสองหมื่นเจ็ดพันวิธีเลยแค่ถึงพยายามบอกเกือบทุกคลิปนะคะว่าสูตรวิธีอันเนี้ยใช้ได้นะคะ มันเกี่ยวเนื่องกับลายเกมจริงๆนะ มาเดี๋ยวคันนี้จะซื้อ bet สิบนะคะห้าร้อย เหมือน all in เลยอะ feel อารมณ์ all in เลยนะทุกคน ไปห้าร้อยบาทเปิดโบพี่ตั้ม ขอปังๆนะ ขอปังๆนะ เอาดีๆนะพี่ตั้มนะมา ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะคะทุกคน ไหลสิบสวยโบ๊ะไปไหลเคต่อเลยเออต้องงานต้องงาน ตอนนี้ได้มาแปดเอ้ยแปดร้อยว่างั้นเนี่ย ความหลอนนะคะทุกคนความหลอน เพิ่งกินอิ่มนะคะ อาหารมันยังไม่ย่อยมันก็จะเออเออแบบนี้แหละ เอาอีกเอาอีกยิงหกหมุน อย่าไหลทิ้งดิ โอ้เสียดายอะเสียดายเขียวแถวสามมากทุกคนดูดิ เราซื้อไปห้าร้อยนะ ความหวังเรายังมีอยู่กับอีกห้าหมุนนี้นะ ความหลังความหลังว่าไงความหวังเรายังอยู่กับอีกห้าหมุนนี้นะคะ โอเค ตอนนี้ได้มาสี่ร้อยเก้าสิบสามแล้วทุกคน ให้อีกเปล่า ให้อีกเปล่า เออเจ็ดร้อยไปต่อ ขอตัวแพงๆมาแบบว่าจุกอกเลยได้เปล่า ขอตัวแพงๆมาแบบว่ากระหน่ำ summer sale ได้ไหมอะทำไมมาแต่ตัวถูกล่ะ อุ้ยแต่ก็ได้เยอะแล้วนะสาวถ้ำ เอ้ย ไม่ไม่แย่นะทุกคนไม่แย่นะ ไม่แย่ไม่แย่ มาอีกมาอีก หมุนท้ายว่าไง โบ๊ะไปเลยไปต่อ โอ้โห ไม่เป็นไรนะ สาวถ้ำนะคะ ทุนหนึ่งร้อยบาทตอนนี้ได้มาสองพันสองร้อยแล้วนะ เอาเรื่องอยู่เด้อทุนหนึ่งร้อยอ่ะ เออ ทุกคน สวยเลยนะ ใครที่อยากจะตามสาวถ้ำนะคะ เบ็ดคู่ตามได้เลยนะ สาวถ้ำเบ็ดคู่เว็บเมซี่บูลองตามได้เลย แคทจะทิ้งลิงก์สมัครเว็บให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ